สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอการแก้ปัญหาในชนบทแห่งหนึ่งค่ะ จากปัญหาที่สำรวจและพบเจอ สถานการณ์เป็นดังนี้ค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยเทคโนโลยี เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการใช้แผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่อาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์ แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า และนำมาใช้ได้จริงในครัวเรือน โดยไม่ต้องพึ่งพาการต่อสายไฟจากการไฟฟ้า ขั้นตอนและแนวทางการแก้ไข 1. สำรวจพื้นที่ จำนวนครัวเรือนและความต้องการใช้ไฟฟ้า 2. คำนวณปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ต้องใช้ต่อวัน 3. ออกแบบและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่เก็บพลังงาน 4. ติดตั้งเครื่องควบคุมการชาร์จและอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟ 5. ดูแลรักษาร่วมกัน โดยชุมชนช่วยตรวจสอบและการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ประโยชน์ที่ได้รับ 1. มีไฟฟ้าใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การเรียนออนไลน์ การทำการบ้านตอนกลางคืน การดูข่าวสาร 2. เพิ่มคุณภาพชีวิต ลดการพึ่งพาตะเกียงน้ำมัน หรือถ่านหินซึ่งก่อมลพิษ 3. สนับสนุนอาชีพ เช่น การเก็บเกี่ยวพืชผล การทำอาหารขาย หรือการเก็บรักษาสินค้าเกษตรในตู้เย็น 4. เป็นพลังงานสะอาด ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ